สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ ช่องสีสมทศนะครับ วันนี้ก็ได้ออกหมาย ไปหมายแถวๆนาดีสุรินทร์นะครับ มากับเพื่อน3คนนะครับ เพื่อนเย็นแล้วก็น้องคงนะครับ อยู่ด้านหน้านู้น ครับตามกันมานะครับ สภาพหมายยังไม่รู้ไม่เคยมานะครับพอดีทีมงานชวนมาก็ว่าพอมีปลาอยู่ก็เลย หนาวๆพอแดดออกแล้วก็ หาที่ออกลงน้ำกันนะครับ เดี๋ยวไปถึงหมายถ่ายบรรยากาศให้ดู แล้วก็จะมีเจ้าถิ่นพาลงนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่หมาย
ว้า
ตอนนี้มาถึงหมายแล้วนะครับ กับทีมงานจอบไหล
กระดอง
ไหนตรงไหน
รู้เห็นไหมหนู
เขาว่าปลาลอยอยู่
ปลาชะโดปลานิล
อ๋อนุ่นแต่ตัวเล็กอยู่บ่
ตัวเล็ก
มองไม่เห็นหรอกครับ มัน สะท้อนเสียงอยู่ หมายสวยอยู่เนาะ
ๆนี่ปลางามเลย
มีคนมาลงอยู่ไหมนี่ เจ้าถิ่นมาบ่
เดี๋ยวจะทินมา
เดี๋ยวเจ้าถิ่นมา เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเจ้าถิ่น โอ้ ดูหนาเจ้าถิ่นนะครับ ตอนนี้ย้ายจุดจอดรถมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เจ้าถิ่นมาแล้ว
ลูกปลานิลขึ้นเห็นเป็นตัวเลย
กำลังส
ตัวยา
่งยากัน
อย่าสูบ
ยาสูบ ดำน้ำเบื่อเอาไปสูบในน้ำเลย
ไหนเมื่อกี้เห็นตัวนี้เลยไปทดคู่หนึ่งนู่นนู่นเห็นไหมนะ
ภาพสวย มันเป็นคู่ผมจะไม่ยิงเลยผมสงสารมัน
ผมกลัวไอ้อันนี้เหรอ
แยกคู่มันบาป
ผมกลัวแยกคู่ บางจูตี
นกเป็ดก็มีนุ่น
มุดก็ไอ้มุดก็หรือมุดเฮล
ป้าเราใช้สูตรตะทงเปลี่ยนเสื้อผ้ารีบลง
อืม
<laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนชุดนะครับ
ละมุดคนละอะไรเนี่ย มุดเอาเพื่อนมา
อย่าเป็นตัวอย่างนะ อย่าเป็นตัวอย่าง
ลง
สวยอยู่แซงสวย ผลงานรวมนะครับ กี่ตัว1 2 3 4 5 6 6 7ตัวนี่แหละ ใส่สวยอยู่ยี่สกตัวหนึ่ง โอ้ย สูบยากันแล้วอันนี้เจ้าทินนะครับ <laughs> มองไกลอยู่หรอ หนังพงอ๋อยกขึ้น ยกขึ้นเลย ถึงไหม ตาเพิ่น